คันนี้ isuzu all new ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มี เอฟ ซี ขอมาว่า แก้ยางกินในปี ยี่สิบ แก้ยังไงนี่นะครับ อันนี้ผมให้ดูกันนะครับ สภาพยางกินในนี่ครับ ถึงซี่ลวดเลยนะครับ นี่ครับรถวิ่งไม่กี่หมื่นโลนะครับ ยางชุดที่สามแล้วนะครับ ลูกค้าบอก นะครับ ยางกินใน เดี๋ยวมาดูวิธีแก้กัน นี่นะครับ แก้ใส่ตัวกันแบะ isuzu all new สองพันยี่สิบ นะครับเราวางไว้บนลูกหมากอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปใต้นี้ นะครับ ใส่ไปใต้นี้ ไม่ได้ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้แล้วก็เอานี้นะครับ ยัดเข้าไปนี่ครับ นี่ ประกอบใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตอนใส่เสร็จ ผมถ่ายดูอีกรอบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะวัดค่าให้ดู นะครับ ก่อนจะปรับ ว่ายางกินสภาพขนาดนั้นค่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เวลาใส่ตัวนี้ไปแล้วยังไม่ได้ปรับ นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี All New สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอฟ ซี ขอมา วิธี แก้กินใน ถ้าบางคันไม่แบะมากก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่นะครับ ปรับได้เลยนะครับ ถ้าแบะเยอะเราถึงจะใส่ให้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สภาพใส่เรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูค่ากันดีกว่า นี่นะครับ ใส่ตัวกันแบะเสร็จแล้ว เอาขึ้นมาวัดค่ากัน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ เรามาดูค่ากันก่อนที่ค่าที่ได้นะครับ เนี่ยครับ ขึ้นมาเป็นบวกหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ค่าไม่ติดลบแล้วนะครับ แต่อย่างนี้มันบวกเกินนะครับ เพราะผมยังไม่ได้ปรับ อันนี้ผมเอาขึ้นมาให้ดูเฉยๆว่า ใส่ตัวกันแบะแล้วค่าจะได้มาประมาณนี้ นะครับ แล้วคราวนี้เราก็ปรับลูกเบี้ยวถอยลงไป ให้ค่ามันเข้าสเปคได้เลยนะครับพอค่ามาเป็นบวกแล้วค่าไม่ติดลบแล้วล้อไม่แบะแล้วนะครับ แล้วแต่งลูกเบี้ยวอีกหน่อยนะครับ ปรับมุมล้อเข้าไปหน่อยเพราะมันบานออกมาเยอะ แค่นั้นเองครับ จบแล้วนะครับ ปัญหากินยางจะไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม วิธีแก้ เอาไปใช้กันดูครับ จัดให้แล้วนะครับสำหรับสาวกปี All New ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เนี่ย ใส่แก้ล้อแบะและตักตั้งเข้าสเปคได้หมดนะครับ กับ All New สองพันยี่สิบ แก้ได้นะครับ แก้ล้อแบะ แล้วโรคประจำตัวของ All New สองพันยี่สิบ นะครับ แก้ได้แก้หายนะครับ ยางกินในบอกไว้เลยนะครับ บอกไว้เลยนะครับ แก้หายครับ จบนะครับ